เรื่องย่อซีรีส์ดีลลับฉบับเล่นเล่ห์ Harmony Secret เมื่อการประมูลสัมปทาน Greater Duty Free ระดับประเทศเริ่มต้นขึ้น ไอวรินทายาทธุรกิจโรงแรมโมเรนากรุ๊ปกับเมวิกาทายาทธุรกิจห้างสรรพสินค้าจึงได้พบกันภายในงานแถลงข่าวการประมูลทั้งสองคนแนะนำตัวและจับมือกันในฐานะคู่แข่งทางธุรกิจแต่ภายในกลับซ่อนความต้องการของตัวเองไว้ไอวรินตกหลุมรักเมวิกาตั้งแต่แรกพบจึงพยายามหาวิธีเข้าหาเพื่อสานสัมพันธ์ขณะที่เมวิการรู้สึกกับไอวรินแบบที่ยังไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเองแต่เป้าหมายสำคัญของเมวิกาคือการเข้าหาไอวรินเพื่อล้วงความลับในฐานะคู่แข่งการประมูลเมื่อได้สร้างข้อต่อรองกันไอวรินและเมวิกาจึงแอบเจอกันลับๆเพื่อจุดประสงค์ของตัวเองนำไปสู่การมีดีลลับร่วมกันที่ดำเนินไปพร้อมความสัมพันธ์ลับอเลยเถิดการเจอกันแต่ละครั้งทำให้ไอวรินกับเมวิกาเกิดความหวั่นไหวภายในใจต่อกันมากขึ้นไอวรินมีความชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้นส่วนเมวิกาก็ได้ค้นหาความต้องการของตัวเองแต่กลับลังเลเพราะคำว่าคู่แข่งทางธุรกิจที่เข้ามาเป็นอุปสรรคให้กับความสัมพันธ์ที่ไม่อาจเปิดเผยและเพราะการประมูลที่ต้องมีผู้แพ้และผู้ชนะแต่แล้วความลับของทั้งสองคนก็ถูกอรรถวิทย์พ่อของไอวรินล่วงรู้อรรถวิทย์จึงนำเรื่องนี้มาเป็นข้อต่อรองให้ลูกสาวล้วงความลับจากเมวิกาเพื่อผลประโยชน์ในการประมูลให้กลายเป็นต่อเพราะซูพีเรียคือคู่แข่งที่สำคัญนำมาสู่ความหนักใจของไอวรินที่อยากจะรักษาความสัมพันธ์กับเมวิกาไว้แต่ต้องทำตามข้อต่อรองของพ่อเพื่อที่โอเรียนาจะได้เป็นผู้ชนะการประมูลแผนการหักหลังจึงเกิดขึ้นในวันที่เมวิกากำลังปล่อยหัวใจให้ถลำลึกไปกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับไอวรินและนั่นคือจุดแตกหักที่นำไปสู่การเอาชนะที่ทำให้ความสัมพันธ์ของไอวรินกับเมวิกาพังทลายลงความเจ็บปวดกลายเป็นแรงผลักดันให้เมวิกาต้องการเอาชนะไอวรินจากความรักสู่การเอาชนะอันดุเดือดที่มีคู่แข่งรายอื่นๆเข้ามาใช้กลโกงเพื่อชัยชนะในการประมูลสัมปทานครั้งยิ่งใหญ่นี้เมื่อความเป็นคู่แข่งเข้ามากีดขวางความสัมพันธ์ที่ไม่อาจเดินหน้าต่อแต่หัวใจยังคงซ่อนความปรารถนากับใครอีกคนที่ปล่อยให้ความผูกพันถลำลึกเกมการประมูลในครั้งนี้จะมีบทสรุปในแบบไหนความสัมพันธ์ที่แตกหักจะต่อกันติดได้หรือไม่เมื่อสุดท้ายแล้วการประมูลสัมปทานในครั้งนี้จะต้องจบลงด้วยการมีผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามชมออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด รับชมเวอร์ชั่น uncut ได้ทาง ไอชีอี เริ่มตอนแรกวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด